สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงชาวราศีธนูแล้วค่ะ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกรา สำหรับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกราชาวราศีธนูและลัคนาธนู ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ อธิษฐานจิตนะคะ บอกว่าโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้โดมิโนบอกออกมา ภายในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมาดามจะเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่ามาดามจะไปลงงานอีเวนท์ที่ตึกทู เอ่อใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ ไปได้ง่ายเลยค่ะ นั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีปุณณวิถี แล้ว สามารถมาเช็คดวงกับมาดามได้ในราคาที่ถูกมากเลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ ตุลา แต่มาดามไปลงงานแค่เพียงวันเดียวคือวันที่ สามสิบ กันยา ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปเจอกันที่ตึกทูค่ะ ตึกทูปุณณวิถีนะคะ ถนนสุขุมวิท ใคร ใครอยู่ใกล้หรือใครสะดวกมา มาได้เลย เพราะว่าถ้าโทรดูดวงส่วนตัวกับมาดามเนี่ย ค่าครูครึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมงละ สองพัน นะคะ อันนี้ได้จับอุปกรณ์เองแล้วก็ได้เจอตัวกันด้วย เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่ <coughs> เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ ชิ้นแรกได้หนึ่งหก อืม หนึ่งหก ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ หรืออาจจะได้อะไรแบบว่าไม่คาดหวังเกิดขึ้น แต่ถ้าเรา แต่เขาบอกว่าในที่นี้หนึ่งหกเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูหรือคนที่เกิดลัคนาธนูต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เป็นช่วงของการที่อารมณ์ร้อนมากเกินไป จะอาจที่จะเป็นคนพูดจา เด็ดขาดหรือว่าพูดจาแบบว่าตัดความสัมพันธ์อย่างที่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต้องควบคุมอารมณ์ ยิ่งราศีธนู ราศีธนูเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องควบคุมอารมณ์ตรงด้านนี้ให้ได้ มันเป็นช่วงจังหวะอารมณ์ของเราอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบจิตใจเราแล้วทำให้เราเป็นคนที่ พูดจาแบบว่าเด็ดขาดไปเลยตัดขาดไปเลยโดยที่บางทีอ่ะปากกับใจเราอาจจะไม่ได้ตรงกันแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นการที่อารมณ์ชั่ววูบนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสดีๆหรือเสียมิตรภาพดีๆหรือเสียอะไรดีๆไปได้จากความที่เราใจร้อนเกินไปนะคะแต่ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเรามาดูต่อว่าการเงินนะคะการงานก็มีโอกาสได้มาฟลุกๆการเงินจะเป็นอย่างไรการเงินก็บอกว่าได้แปดเก้า แปดเก้าในที่นี้เขาบอกว่าการเงินของคุณอาจจะได้มาจากการเสี่ยงนะคะการเสี่ยงการทำธุรกิจสีเทาๆก็ได้หรือการที่ทำอะไรแบบว่า กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุนกล้าตัดสินใจนะคะทำอะไรแบบเสี่ยงๆจะได้มาแบบฟลุกๆเพราะฉะนั้นในในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ใครที่ทำธุรกิจด้านกลางคืนหรือทำงานธุรกิจสีเทาๆการเงินจะได้มาจากทางนั้นหรืออาจจะเป็นเงินใต้โต๊ะหรืออาจที่จะเป็นการที่เอ่อเขาเรียกว่าต้องระมัดระวังเรื่องใครที่ติดการพนัน นะคะหรือว่าติดอะไรแล้วเลิกยากอย่างติดเกมก็มีนะพนันออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังนะก็แปดเก้าเนี่ยมันหมายถึงพนันออนไลน์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูระมัดระวังเรื่อง เอ่อการพนันออนไลน์คุณอาจจะหมดเนื้อหมดตัวกับตรงนั้นได้หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีรายได้เข้ามาโดดเด่นนะแต่ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ด้วยเช่นกันนะคะได้มาแบบที่เอ่อไม่แน่ไม่นอนบางทีก็ได้มากบางทีก็ได้น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับ จังหวะชีวิตของคุณด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของตัวคุณด้วยเป็นช่วงของการที่อาจจะทำอะไรทำไปบ้างพักบ้างหรือหมด passion ในการที่จะทำฉันก็ไม่ทำประมาณนี้มันก็เลยทำให้รายได้ของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นักในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะมาดูถึงเรื่องความรักเรามาดูความรักคนโสดก่อนคนโสดนะคะความรักได้สามศูนย์เอ้ยได้ศูนย์สาม ศูนย์สามเขาบอกว่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่าเข้ามานะคะอาจจะเข้ามาในลักษณะของการที่มาดูแลมาคอย support เราถามว่าในช่วงคนโสดก็มีโอกาสได้สละโสดไหมมันไม่ถึงขั้นสละโสดอาจจะได้พบได้พูดได้คุยเป็นการทดลองคบกันดูก่อน ไปต่อไหวก็ไป คบแล้วเข้ากันไม่ได้ไปต่อไม่ไหวก็อาจจะเลิกลากันไปนะคะดังนั้นเอ่อสำหรับชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแต่ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะยืดเยื้อไหมจะได้คบกันยาวนานไหมขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ของการจะได้มีบุตรนะใครที่ยังไม่มีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกมีเกณฑ์ที่จะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะจะจะได้ท้องละแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คู่ครองของคุณก็จะมีลูกให้คุณนะคะช่วงนี้ถามว่ารักกันดีไหมก็ยังดูแลกันดีอยู่อาจจะมีงอนกันบ้างขี้น้อยใจกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือบางทีตัวเราเองก็ใส่อารมณ์มากเกินไป หรือบางทีเราก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป แต่ว่าก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ ทีนี้มาดูถึง เอ่อ สุขภาพกันบ้าง สำหรับชาวราศีธนูสุขภาพได้ เก้าสอง เก้าสอง บอกถึงว่า เอ่อ ให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ทางอากาศ แล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แล้วฝนตกถี่มาก ต้องระมัดระวังเลยว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่นะเป็นแล้วรักษา ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เป็นมันจะโควิดจะเบาไปนะ ไม่ค่อยได้ยิน แต่ตอนนี้ที่กำลังจะมาจริงๆเลยคือ อาร์ เอส วี เนี่ย ผู้ใหญ่ก็เป็นน่ากลัวแล้วนะ ทีแรกว่าเป็นในเด็ก แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็เป็นมีโอกาสน่ากลัวได้มากเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะทำให้ เอ่อ หลอดลมเราอะ ตีบตัน เนื่องจากว่ากล่องเสียงจะบวมไปเบียดหลอดลม ทำให้ทางเดินหายใจไม่ปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังภูมิแพ้ทางอากาศ ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะ เกี่ยวกับผู้หญิง ระวังการเป็นเนื้องอก การเป็นซีสต์เกิดขึ้น ผู้ชายระวังเรื่องต่อมลูกหมากบวมโตนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูถึงเรื่อง โชคลาภกันบ้าง โชคลาภได้ แปดสี่ แปดสี่ มาดามมองว่าเป็นคนชอบเสี่ยงโชคนะ แต่ว่ามันเป็นทุกขลาภนะ เพราะว่า อาจจะตัวเล่นเยอะเกินไป หลายตัวเกินไป ถูกแล้วไม่คุ้มทุนก็ได้ หรือบางทีก็อาจที่จะถูกแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องเสียเงินออกไป เพราะว่า แปดสี่ ในที่เนี้ย ถูกแล้วเหมือนไม่ได้เงิน ต้องพูดอย่างนี้เลย มันจะได้หลายกรณีเลย ถูกแล้วโดนโกง ถูกแล้วไม่ได้เงิน ถูกแล้วมีคนมาขอยืม ถูกแล้วมีเรื่องเสียเงินหมดออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูจัดว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก มาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันดีกว่าว่าเขาจะเสริมดวงให้คุณด้านไหน ด้านไหนที่มันชัดเจนในการที่เอ่อต้องเสริมนะคะมาดามเชื่อเรื่องไพ่เสริมดวงอันนี้มากเลยนะ เพราะว่าเขาจะบอกชัดเลยว่าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องอะไรทางด้านไหนนะคะ ใบแรกเขาบอกว่าให้ซื้อเสื้อสีเหลืองสองตัวนะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันอาทิตย์ สองตัวสีเหลืองก็เป็นแทนดาวจันทร์นะคะ วันอาทิตย์ก็คือเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี ดาวจันทร์ช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์นะคะ เพื่อให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาเบาๆลงบ้าง ใส่พระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์ช่วง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเขาบอกว่าใส่พระเครื่อง ปางสมาธิประจำเอ่อในวันเสาร์นี้เพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสติเพื่อให้เรามีสมาธิมากยิ่งขึ้นในวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์อุปสรรคต่างๆมันจะได้หมดไปนะคะเราอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมากเกินไปหรือมีปัญเอ่อ พูดจาตรงเกินไปเด็ดขาดเกินไปอาจจะก่อปัญหาให้เราตามมายืดเยื้อไม่ยอมจบสิ้น เพราะฉะนั้นทำให้เรามีสติมีสมาธิในการยั้งคิด อันที่สามอืม เสริมเสน่ห์อีกแล้วเขาบอกว่าให้ใส่เสื้อสีส้มในวันจันทร์นะคะ ช่วง เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกายี่สิบนาที ใส่เสื้อสีส้ม แทนวันดาวพฤหัส เพื่อเสริมให้เราอะมีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะใส่ในวันจันทร์จะได้มีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ พูดจาอะไรดูน่าเชื่อถือ แล้วเสริมเรื่องด้านวาสเอ่อวาสนาบารมี ส่งเสริมทำให้เราพูดจาแล้วดูดูน่าฟัง ดูอ่อนน้อมถ่อมตน ดูไม่แข็งเกินไป แล้วก็ทำให้ดูมีหลักการในการพูด คนฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าเออน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในการพูดจาด้วย ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะทำตรงนี้ไปสามข้อเนี่ยไม่ได้ไปเสียเงินเสียทองอะไรมากมาย เป็นการเสริมให้ตัวเราเนี่ย ขจัดปัดเป่าเรื่องติดขัดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ